สวัสดีครับผมโอ๊ต BYD นะครับ วันนี้โอ๊ตอยู่บนรถ ATTO 3 นะครับ ตัวนี้ผมตั้ง Adaptive Cruise Control ที่ความเร็ว 100 นะครับ มีการรักษาพวงมาลัยให้อยู่ในกลางเลนด้วย แล้วก็เตือนการออกนอกเลนด้วยนะครับ Adaptive ของเราก็จะทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ โดยไม่ต้องเหยียบเบรกเลยคันเร่งเลย ตั้งที่ความเร็วเท่าไหร่ แล้วก็ตั้งระยะห่างจากรถคันหน้าด้วยปุ่ม 2 ปุ่มตรงนี้ ตอนนี้ผมตั้ง 2 ขีดจากคันข้างหน้านะครับ ตั้งที่ความเร็ว 100 บนทางหลวงมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีครับ ตอนนี้คันหน้าวิ่งอยู่ที่ 85 86 นะครับ รถเราก็วิ่งตาม แต่ถ้าคันหน้าวิ่งเร็วขึ้นเราก็จะวิ่งไปเร็วขึ้นไปจนถึง 100 ที่เราตั้งไว้นะครับ เราประคับประคองพวงมาลัยไว้เฉยๆนะครับ ส่วนระยะการเบรกอะไรแบบนี้ก็ทำได้ smooth ดีครับ การเลี้ยวตามเลนตามถนนอย่างเงี้ยก็ทำได้ดีนะครับ เมื่อกี้ถนนมีการหักเลี้ยวหักโค้งอย่างเงี้ยครับ รถก็จะเลี้ยวตามเลนถนนนะครับ ถ้ามีเส้นถนนชัดเจนแบบนี้นะครับ เส้นถนนต้องชัดเจน โอเค นี่ก็เป็น Adaptive Cruise Control นะครับ ด้วยการกดเปิดตรงนี้แล้วก็กดเซต1ครั้งครับ ถ้าทำการปรับลงปุ๊บก็จะลงทีละ 5 ถ้าปรับขึ้นก็ขึ้นทีละ 5 เหมือนกันครับ นี่ ลงปุ๊บเป็น 95 ขึ้นเป็น 100 ครับแบบนี้ แล้วก็ระยะห่างเราก็ตั้งได้ 4 ระดับนะครับ อันนี้ใกล้สุด 1 ระดับ หรือว่าจะเพิ่มระยะห่างเป็น 2 3 4 ก็ทำได้ครับ การเบรกถือว่าทำได้ smooth นะครับ ตัวนี้ทำความเร็วไปถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ แต่ระบบจะเริ่มทำงานตั้งแต่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปจนถึง 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนี่ยครับ แบบนี้ได้เลย สบายๆ ระบบถือเป็นระบบช่วยนะครับ เนี่ยก็จะมีการเตือนให้จับพวงมาลัยนะครับ ถ้าเราปล่อยมือออกจากพวงมาลัย ไม่ใช่ระบบ Autopilot นะครับ เป็นระบบช่วยในการขับขี่เฉยๆ ใช้ในการเดินทางไกลเพื่อลดอาการเมื่อยล้านะครับ ไม่แนะนำให้ใช้แบบขับอัตโนมัติ หรือว่าไม่สัมผัสพวงมาลัยอะไรเลยนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการแนะนำการใช้ Adaptive Cruise Control นะครับ ที่โอ๊ตนำมาฝากกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โอ๊ตด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ